คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะในแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะเดือนมีนาคมชุดสามตัวเน้นๆนะคะก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสาม กันนะคะเพื่อนๆเราเข้านะคะเพื่อนๆเราเข้า ห้างเสงนะคะช่วงบ่ายเนาะเจ็ดสามแปดนะคะตั้มให้ที่แปดเจ็ดสามนะคะเพื่อนเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ วันนี้เราปังทั้งหวยฮานอยนะคะแล้วก็หวยหุ้นนะคะ เราเข้าสามตัวนะคะสามตัวเราแตกค่ะเพื่อนๆเข้าห้างเสงช่วงบ่ายนะคะเรามาดูกัน อีกนะคะว่าเราเข้าอีกหรือเปล่าสามสี่สี่ห้า เก้าสองไม่เข้านะคะ ไม่เข้าเนาะ อันนี้ก็เฉียดไปนะคะเพื่อนๆสามหนึ่งเจ็ดอันนี้เป็นสามแปดหนึ่งนะคะอันนี้ก็เฉียดไปเนาะ ไม่เข้าแล้วนะคะเข้าแค่ตัวเดียวเนาะเพื่อนๆคะ เราไปตามกันต่อนะคะแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เลขสามตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะไปดูตัวแรกกันค่ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด สองแปดสอง สองเก้าเจ็ด สามแปดหนึ่ง เจ็ดสี่สาม เจ็ดเก้าห้า เก้า แปด ศูนย์ เพื่อนๆคะสิบชุดนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับเนาะต้องเน้นย้ำนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับสามตัวตรงเข้ายากนะคะเพื่อนๆอาจจะมาเป็นตัวกลับต่ออีกวันนะคะ อย่าลืมซื้อกลับนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับเนาะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆ ไปไหนมาไหนขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านของต้อมมีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีโชคมีลาภตลอดวันแล้วก็ตลอดไปด้วยค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย